สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ กับงานเงินและความรักค่ะ เรื่องราวของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดาวที่ย้ายราศีก็มี ดาวอาทิตย์ อังคารพุธ ศุกร์ราหูนะ แล้วก็ ที่ดาวจันทร์ด้วย อ่ะ หกดาว เริ่มกันที่งานนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำ งาน ดาวตัวแทนของงานก็คือดาวพฤหัสกรรมอาชีพค่ะ และตัวตนของตนเองเลยค่ะ พฤหัส การงานและชาวมีน ตัวแทนดาวพฤหัส ความสุขุมรอบคอบ ความดีงามค่ะ ศีลธรรมจริยธรรม งานนี้ งานเกี่ยวข้องกับ สติปัญญาประสบการณ์ ความสุขุม ความรอบคอบ ความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ดาวราหู ทับลัคนา ดาวตัวแทนของวินาศ ทางไกลห่างไกล ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเบื้องหลังนะคะ มีดาวเสาร์ลาภะลาภ มาอยู่ในเรือนราหู ลาภใหญ่ค่ะ ราหูใน เสาในเรือน ความมั่นคงเข้มแข็งจากลาภใหญ่นี้ อยู่ในเรือนราหูวินาศ เบื้องหลังก็ได้ลาภทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมาทับลัคนานะคะ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ได้ลาภ การงานอาชีพ เกิดผลการเงินตอบแทน นี้ก็ดู ต่อไปกับงานและเงินเลยนะคะ ตัวเองเลยค่ะ พฤหัส ราชาโชคค่ะ มาอยู่ในเรือนตนเองการงานมาอยู่ในเรือนการเงิน รายได้ผลตอบแทน ก็ได้พบกับ การเงินเลือดลมขยันค่ะ ตัวเองค่ะ งานรายได้ได้รับ การสนับสนุนประสบความสำเร็จนะคะ สามตุลาคมค่ะ การเงินรายได้ จาก ทางไกล การเดินทางไกล หรือรายได้ผลตอบแทนนั้นก็ มาจากมรดกตกทอด การเดินทางไปรับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆ มรณะเกิด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วย ความเป็นความตายนะ ก็เกี่ยวข้องกับ ตัวเอง เกี่ยวข้องกับการงานอาชีพ การเงินรายได้ ได้มาจาก งานทางด้านสุขภาพดีนะคะ งานเลือดลมขยัน งานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสดีค่ะ สามตุลาคมแม้ดาวอังคารจะเป็นประ คืออ่อนกำลัง แต่ก็ได้พบกับ ดาวพุธที่เข้มแข็งนะคะ สิบห้า ตุลาคมดาวพุธย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะพุธนั้นก็คือ หุ้นส่วน เจ้านายเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเข้ามาร่วมสนับสนุนการค้านะคะ เกิดความมั่นคง ของการเงินรายได้นะคะ พอวันที่ สิบแปด ตุลาคม งานเงินรายได้การได้รับการอุปถัมภ์จากเจ้านายเพศตรงข้ามหุ้นส่วน นี้กระตุ้น ให้เกิด ลาภผล สำเร็จจากความขยันด้วยนะคะ สิบแปด ตุลาคมยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้ก็ อาทิตย์เป็นนิดนะคะแม้จะอ่อนกำลัง แต่ก็ได้ เพศตรงข้าม อีกฝ่ายมาร่วมสนับสนุนและตนเองก็มีประสบการณ์งานนะอาทิตย์พุธก็ดาวสติปัญญาวิชาการความรู้ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์อรินะสิ่งที่ได้มาการแข่งขัน การต่อสู้ความหนักเหน็ดเหนื่อยยากอาทิตย์มาอยู่ในเรือนมรณะ อริมาอยู่มรณะก็หมายถึง ศัตรูคู่แข่งก็ จบสิ้นไปนะอุปสรรคปัญหาก็จบสิ้นไปเพราะว่า อาทิตย์พุธ ได้ ความมั่นคงผูกพันกับอีกฝ่ายสนับสนุน ดูแล อาทิตย์อังคารพุธเล็งไปที่ตนเองพฤหัสในเรือนการเงินเกิดการเงินรายได้ผลตอบแทนที่มั่นคง อันนี้ในเรื่อง ของการค้า การงานอาชีพการเงินนะมีอีกฝ่ายช่วย มีดาวเกตกระตุ้นส่งกำลัง ที่มั่นคงอยู่แล้วไปที่ลาภผลก้อนโตค่ะตนเองก็ได้รับผลตอบแทนดีมากค่ะในเรื่องการเงินการงาน ส่วนในเรื่องราวของความรักดูไปที่ดาวพุธปัตตนิแล้วก็ ดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธปัตตนิ พุธพันธุมีดาวเกตกระตุ้นส่งเสริมสนับสนุนตรีโกณไปที่ลาภผล คู่นี้ มีความมั่นคงได้ลาภใหญ่ค่ะสนับสนุน การเงินและชาว มีน ให้ได้พบกับ ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของดาวศุกร์ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนมาแล้วนะคะ ดาวศุกร์ความรักมีดาวมฤตยูลี้ลับเร้นลับอยู่ พบกันในเพื่อนการงานการสังคม แล้วก็มีดาว จันทร์มหาอุดเกี่ยวข้องกับปุตตะบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่านะในเรื่องราวของความรักนะก็ ถ้าคนโสด ก็ยังคง นะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ไม่เปิดเผยนะในเรื่องความรักยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะศุกร์ เล็งไปที่ดาวเสาร์ ลาภ จากเพื่อนร่วมการงานสังคมคนอ่อนวัยกว่านะถ้าจะลงทุน ความรักนี้ก็มีอุปสรรคปัญหาไปพบกับนะไม่โปร่งใสนะคะ นะก็คือชาวมีนเองนะ มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง กันค่ะ ไปดูกันที่ไพ่ทาโร่กับชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ ความขยันหมั่นเพียรนะภาคเพียร มีความฝันมากมายค่ะฝันจะเป็นจริงได้ก็ต้องขยันลงมือทำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าไม่ลงมือมือทำก็เป็นเพียงภาพมโนนะคะลอยฟุ้งอยู่ในสายลม พัดมาแล้วก็หายวับไปค่ะต้องขยันต่อไปค่ะ ถ้าขยันแล้วก็มีโอกาสได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงค่ะอันนี้คือตัวแทนของ ดาวศุกร์ ความรักด้วยเพื่อนร่วมการงานสังคม อันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ศุกร์ ดาวศุกร์ ได้รับผิดชอบการงานการสังคมเป็นหัวหน้างานค่ะศุกร์เล็งไปที่เสาได้ลาภใหญ่ค่ะ งานองค์กรห้างร้านนี้ ทำงานใหญ่สุขุมรอบคอบเก่งวาสนาเฮงก็ต้องจะเฮงจริงก็ต้องอยู่ที่ตนเองขยันลงมือทำด้วย เป็นคน สุขุมรอบคอบนะคะศุกร์เล็งไปที่เสาได้ลาภ ได้รับการสนับสนุน จากองค์กรห้างร้านผู้ใหญ่เจ้านาย ถ้ามีความคิดฝันเอาไว้ ว่าจะมีโอกาสได้เป็น เจ้าขององค์กรห้างร้าน ก็ต้อง ปรารถนาก็ต้องลงมือทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอว่า อะไร จะสมบูรณ์แบบเพราะความสมแบบสมบูรณ์แบบไม่มีค่ะ เริ่มต้นได้เลยไม่ใช้ชีวิตไปวันๆรับผิดชอบชีวิตตนเองได้นะ ได้พบกับผู้คนได้เจออะไรใหม่ๆกับการท่องเที่ยวเดินทาง ถ้ายังไม่สามารถรับผิดชอบรักอิสระงานการฟรีแลนซ์เนี่ย ถ้ายังไม่สามารถรับผิดชอบตนเองได้ ก็ต้อง ให้ ผู้ใหญ่ สนับสนุนนะผู้ใหญ่เมตตาค่ะ สตรีแม่แม่เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะคะ คนต่างถิ่นค่ะอันนี้ตัวแทนของดาวศุกร์ มรณะสุขเพื่อนการงานการสังคม สุขมรณะนี่ก็ได้รับ การโยกย้ายได้ใช้ชีวิต ต่างที่ต่างถิ่นนะเดินทางไกลๆก็ได้พบกับ ผู้สนับสนุน เป็นสตรีนารี ผู้ มีความรู้ความสามารถนะคะ อันนี้คนโสด ถ้ายังรักอิสระอยู่ คนที่จะมารับผิดชอบชีวิต ให้ได้ก็ต้องเป็นผู้มีฐานะดีการศึกษาดีนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายค่ะ ไม่ปล่อยให้ชีวิตไปวันๆนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าสามารถรับผิดชอบได้นะคะก็ มี หัวหน้างานมาสนับสนุน ให้ได้รับความสมหวังรับผิดชอบการงานค่ะ เป็นคนช่างฝันนะคะฝันจะเป็นจริงก็ต้องลงมือทำไม่ปล่อยให้ วันเวลาผ่านผ่านพ้นไปต้องรับผิดชอบค่ะ ปัญหาในเรื่องการเงินเศรษฐกิจนะคะ ความประมาทคือหนทางของชีวิตการเงิน ที่เกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจภายนอกก็ยังไม่เท่าตนเองที่ตนเองต้องรับผิดชอบ ชีวิตค่ะ ปัญหาก็คือ อย่าลังเลและโลเลค่ะอย่าคิดช้าคิดนานคิดเยอะนะคิด แล้ว ไม่ลงมือทำก็ห่างไกลออกไปอีกค่ะ การเงินได้ติดต่อค้าขาย ก็ช้าไปบ้างนะคะงานทางไกลงานออนไลน์งาน Import Export งานติดต่อคนต่างถิ่น อันนี้ผู้คนแวะเวียนสัญจรไปมากับการงาน งานศิลปะงานอาหารการกินดีค่ะงานท่องเที่ยวงานเกี่ยวข้องกับมัคคุเทศก์ยินดีต้อนรับ ผู้คน ต่างถิ่นมาค่ะองค์กรห้างร้านนี้มั่นคง ถ้าในเรื่องคู่นี่ก็ เคยถามบ้างไหมว่ามีการเงินบัญชีที่เก็บออมไว้เท่าไหร่ต้องถามชาว มีนก่อนนะคะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะคะ จะสมหวังปรารถนาก็ยังไม่เริ่มนะคะ แต่ถ้าสำเร็จแล้วก็คือมีตำแหน่งหน้าที่ ได้รับผิดชอบนะ ถ้าปรารถนาคิดจะมีธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ต้องตัดสินใจเลย อย่าปล่อยให้ช้าเนิ่นนานนะความฝันนี้ถ้าไม่ลงมือทำก็เป็นเพียง ภาพมายาค่ะ ต้องรับผิดชอบชีวิตตนเองก่อนค่ะ บทสรุปเอ้ยคิดมากคิดเยอะนะคะ อยู่ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะ คิดแล้วมีไอเดียฝันอะไรแล้วลงมือทำเลยค่ะ อันนี้พลังงานของคนโสด ก็ยังคง ใช้ชีวิต รับผิดชอบ ตนเอง ในการงานอาชีพค่ะนะ มีการเงินรายได้ผลตอบแทนจากผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุนนะคะ สำหรับคนมีคู่นั้นก็ นะคะขัดคอขัดแย้งกันบ้างนะคะแต่ก็ มุ่งไปที่การงานค่ะ Truth นะคะยอมรับความจริงค่ะเหมือนมีกระจกเงาอีกด้านสะท้อนเงาของตัวเราเองนะดาวศุกร์ อยู่ในเรือนอรินะมีอุปสรรคปัญหานะ ในเรื่อง ของความรักนะ ศุกร์เล็งดาวเสาร์ การห่างไกลกัน สอดส่องดูแลกัน Transient ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวค่ะไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้าย justice นะคะ การห่างไกลค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความจริง ไม่ใช่ความฝันนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ดูแลรับผิดชอบการงานของตนเองก็สุขใจนะคะอันนี้ ชัยชนะที่ได้มาสอบบรรจุเป็นข้าราชการงานประจำงานองค์กรห้างร้านได้รับผิดชอบบริหาร โดยมีสตรีแม่ๆร่วมสนับสนุนการงานให้เกิดความมั่นคงรับผิดชอบนะความยุติธรรมหาได้ที่ไหน หาได้ที่ ตัวเราเองนะคะขยันมุ่งมั่น กับหน้าที่ ได้รับ ประสบการณ์ กับการงานค่ะ อันนี้ก็ พอสังเขปกับงานเงินความรักค่ะโชคดีค่ะ